โอเคครับ อันนี้ก็มา รับเครื่องซักผ้านะลูกค้า อันนี้ลูกค้าไม่อยู่บ้านนะครับ แต่ว่าเราแจ้งลูกค้าแล้วเดี๋ยวจะมาเอาเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้ก็ อาการน้ำไม่ เขาเรียกว่าอะไร อาการน้ำ ไม่ออกนะครับนะเดี๋ยวต้องไปเช็คดูว่า วาล์วข้างล่างมีปัญหาไหมนะครับโอเคเดี๋ยวไปขึ้นรถกันนะครับนะ โอเคครับ โอเคครับ อันนี้ก็เครื่องซักผ้านะครับ อาการก็คือว่า มัน น้ำมันไม่เปิดนะครับ ไม่ทำงานนะครับนะน้ำไม่เปิดไม่ทำงานก็ เช็คแล้วก็คือตัวมอเตอร์เดินน้ำตัวนี้นะครับเสียนะครับ อันนี้เราก็ไปซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ กำลังจะเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ นะโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็ลอง test ดูนะว่าใช้งานปกติไหมนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องกันนะครับ อันนี้เราก็จะเปิดให้มันปั่นมาก่อนนะครับนะเป็นปั่นมานะครับ โอเค แล้วเราก็ไปดู เห็นไหมฮะตัวนี้มันจะดึงนะครับเนี่ยฮะดึงปกติแล้วนะครับ นะโอเค ทีนี้เราก็ปิดเครื่อง นะโอเค เดี๋ยว เรา test ใส่น้ำใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ลอง test ดูอีกรอบนะโอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตัว มอเตอร์เดินน้ำไปนะก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับมอเตอร์ตัวนี้เสียนะครับก็เราก็เปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือช่วง test นะครับอันนี้ก็ test เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เห็นไหมครับก็มีการปล่อยน้ำปกติอันนี้เข้าสู่โหมด อบอยู่นะครับอบผ้าอยู่นะครับตอนนี้ก็ test ระบบว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับนะอันนี้ก็จะมีค่า service ด้วยแล้วด้วย อันนี้ก็คือเราวิ่งไปเอา เครื่องซักผ้าที่บ้านลูกค้านะครับที่บ้านลูกค้านะครับก็ไกลอยู่นะครับก็ประมาณ20กิโลนะครับอันนี้ก็มีค่า service ค่าเปลี่ยนอะไหล่นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ อยู่ที่15นะครับนะ15นะครับ15บวกบวกนะครับนะ15บวกบวกนะครับนะโดยประมาณนี้นะครับนะถามว่าแพงไหมนะครับถ้าถามว่าแพงไหม ก็ไม่ได้แพงนะครับนะราคานี้ไม่ได้แพงเลยนะครับอะไหล่ตัวหนึ่งก็ประมาณ600-700แล้วนะครับนะ600-700แล้วนะครับ แล้วก็มีค่า service ค่าวิ่งค่าอะไรอีกนะครับนะ นู่นนี่นั่นนะครับนะแต่ถ้าใครบอกถ้าคิดว่าแพงก็ยกมาให้เราเองนะครับ แล้วก็มาก็ มาก็มาเอาเองนะครับนะก็จะไม่มีค่า service ค่าวิ่งไปเอานะครับค่าวิ่งไปเอานะครับนะจริงๆเหตุจริงๆตัวเนี้ย ก็คือเราไม่สามารถที่จะซ่อมที่บ้านลูกค้าได้นะครับเพราะว่า ตัวลูกค้าเองเนี่ยเลิกงาน5 โมงนะครับถ้าเลิกงาน5 โมงแล้วเนี่ยนะครับนะเราจะวิเคราะห์ไม่ได้เลยนะว่าอะไรเสียนู่นนี่นั่นนะเพราะว่ามันจะต้องมารื้อดูนู่นนี่นั่นว่าอะไรเสียนะครับนะบอร์ดเสียหรือเปล่าหรือว่าตัวมอเตอร์เสียถ้าหลัง5 โมงไปแล้วเนี่ยนะครับร้านอะไหล่มันก็จะไม่มีให้เรานะครับมันก็จะไม่เปิดนะมันก็ต้องไปเสียเวลารออีกนะครับนะอันนี้เราก็ไปยก มาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับแล้วลูกค้าก็ไม่ได้สะดวกที่จะยกมาให้เราด้วยนะครับเพราะไม่มีรถนะครับนะก็อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ลอง test อีกสักรอบสองรอบนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวจะได้ส่งคืนลูกค้านะครับโอเคครับ